มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
ไม่เป็นลูกนก
เราเป็นไรแบน
ซานต้านก
ซานต้านกคืออะไรแบน
ว่าแฟนเป็นซานต้า
ลูกนก
ไหนบอกไม่มีกองไง
มี
มายังไง
หมา แต่เดี๋ยวดูแล้วกันว่าคืออะไร
ไม่ใช่พี่แว่นเหรอ
ไม่ใช่ พี่แว่นหนูเขาจ่ายตังค์ไปแล้วแต่เขายังไม่ยอมส่ง
ของแบนแน่เลย
ร้านบอก หยุดปีใหม่กับเชฟ
เบซื้อของให้แบนแน่เลย
ไม่
ทำไม
ทำไมฉันต้องซื้อให้เธอลูกนก
ให้เป็นลูกนก ชอบคัตเตอร์อันเนี้ย ชอบเพราะเป็นเพนกวินนี่เลย
หนูสั่งของมามันเป็น
ไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก
มันฉีกได้เลย ต้นคริสต์มาสไป
อุ้ยตาย
มันเป็นต้นคริสต์มาสแบน
10 คูณ ทำไมมีตัวหนึ่งขมวดคิ้วอ่ะ
เพราะชุดมันเป็นชุด หนี แกะเลยนะ
โอ้โหโห
อันนี้ไม่ได้แปะสติกเกอร์มาก็คือใส่ได้เลย โอ้ย จะอ้วนทำไมมันใส่ไม่ลงอะ ลงแล้ว ต้องหามุมนิดนึงว่ามันจะพอดี
<laughs> ถ้ามีคนอยากได้ standee อันเนี้ย
ไม่ให้
หนูอยาก pre-order ดึก
ยัง
<laughs> ยังเลย
เดี๋ยวถ้ามีเสียงตอบรับมาเยอะๆค่อยคิดอีกทีนึง
มิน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  แล้วทำไมข้างบนไม่เป็นดาวอ่ะ
หมายถึงเป็นส้ม
ทำไมต้องส้ม
ส้มลูกหนู รู้สึกไงแบน
<laughs> ทำ standee มาแกล้งแบนก็ได้แล้วครับ
ต้นคริสต์มาสแบนอยู่นะมีแบนตั้งกี่ตัว
ไม่เห็นมีกล่องของขวัญข้างล่างเลย
มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18แบน19ตัวเชียวนะ
หนูมีมองไม่เห็น ไหนของขวัญแบน
ไม่มี แบน นี่ไงของขวัญ ของขวัญเป็นต้นคริสต์มาสแบน
หน้าแบน เท้าเอว
มีเอวด้วยเหรอแบน
มีแล้วกัน
ไหน ไหน ไหน
ไม่ ห้ามถอดเสื้อแบน ฮู้ฮู้ฮู้
ชิคชิคชิค พวงนี้มันดำแล้วอะแบน ดำเหมือนกับหน้าของเธอ
ชอบแกล้งแบน
คลิปหน้าน่าจะปีหน้าแล้วจริงๆเพราะว่า
อืม
พี่แว่นหนูยังไม่ส่งเลย
อืม
ส่งวันนี้ ก็ไม่น่าส่ง
อืม
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ยังไงก็ไม่น่ามาทันปีใหม่
อืม ถ้าทาน
เราก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งคลิป
แบนชอบต้นคริสต์มาสไหม <laughs> ไม่มุย
มันมีตัวหน้ามุยอยู่ตัวหนึ่ง
เหมือนเธอไง
เป็นไม่หน้ามุย ลูกนก เนี่ยมุยอะ
<laughs> มีอะไรอยากบอกคุณดูอีกไหม
ขอให้โชคดีปีใหม่ อย่าลืมติดตามรายการของหนู และติดตามลูกนก มีต้นคริสต์มาสแบนมาฝาก
มาดบิน
พอดูจากข้างหลังแล้วก็พบว่าวาดเบี้ยวมากแต่ไม่เป็นไรมันก็เป็นต้นคริสต์มาสแบน
มันก็ดูเป็นต้นอยู่เนอะ
ใช่ แบนอยากบอกอะไรไหม
โอ้โหโห ว้า
คนอัดบอกอะไรไหม
ไม่มีขอให้เป็นปีที่ดี
ดีหรือดีจุด
ดีเหอะ
คลิปนี้ก็เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายแบนบ๊ายบาย
ไม่แมง
ลูกนกอยู่ตรงนี้ลูกนก
อีกอะ